กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมทำคลิปไม่ดี ใครที่ว่าคลิปผมห่วยก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมเป็นช่อง YouTube ใหม่นะครับ ผมจะมาสอนการเล่นเกมในข้อมูลโทรศัพท์นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเลื่อนหน้าจอลงมาครับ อย่างนี้เลย แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าครับ ล่างสุดเลยครับ กดเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ มันก็จะเห็นเวอร์ชั่น KitKat ของเพื่อนๆเป็นเวอร์ชั่นอมยิ้มเวอร์ชั่นอะไรก็ได้นะครับ กดเข้าไปย้ำๆเข้าไปครับ จะได้ตัว K ถ้ากดแบบนี้มันก็จะหมุนหมุนหมุนครับ กดค้างไว้มันก็จะไปที่ KitKat ครับ แล้วก็รอมันอีกสักครู่ครับ มันก็จะเปิดเกมมาให้เราเล่นเลย รอสักครู่นะครับ เกมมันก็มาครับ มันจะเป็นแบบให้สลับอย่างนี้นะครับ ถ้าคนเล่นผ่านนี่ผมว่าเจ๋งนะครับ ผมไม่เคยเล่นผ่านสักที ขอบคุณครับที่ดูคลิปผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ขอบคุณครับ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ